ครับสวัสดีครับพี่น้องทั้งช่อง YouTube หนุ่มภูจองอินดี้ครับ มื้อนี้พาลุงอ้วนชวนชม ชมรถไฟฟ้าครับ นี่ เอาอนุญาตบาดคำ เบิ่งซะก่อน เป็นหยังคือเหลือส่ำนี้ครับเนื่องด้วยว่า เกิด อุบัติเหตุอิหยังบ่ฮู้นะครับไฟบ่เข้า ที่แรกก็ตีว่าเครื่องชาร์จมีปัญหา
ซื้อมาใหม่
อันนี้เป็นการทดสอบ
คนแน่
การชาร์จครับบัดนี้
แต่แม่ก็ได้
ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับชาร์จแล้ว
คนมันมีใจนะ
ยังมันเสียบบ่
ห่อนเป็นอยู่ได้
ท่านได้เสียบ เสียบไฟเข้าไปปั๊บ
แม่แพงพัดลมผ้าไปตากแอร์ไปหมด
เสียบแล้วบ่นั่น
เดี๋ยว
ค่าไฟสิขึ้นบ่
โอ้ เดี๋
บ่ไม่เอา
ยวว่าไฟสิมาตาม
อีหยังก็เป็นสีนี่ล่ะ
ความคิดบ่นะครับ
เอออีหยังก็เป็นจังซั่นลูกพี่นาง ลูกพี่นางก็เป็นสีลูก
ทดสอบเช็คทราบ
สีดำ เออ
เพิ่นว่าให้เสียบตัวนี้ก่อนเพิ่นว่า
แม่น
แก่เท่า แก่เท่าจะขึ้นไม่ได้สี
เพิ่นแนะนำให้เสียบอันนั้นก่อน
เอาเป็นผู้ชายแล้ว
เสียบปลั๊กไฟก่อนแล้วจั่งค่อยมาเสียบ อะแดปเตอร์เข้า เตาไฟฟ้า
น่า
เป็นจั่งใดบาดนี้
ติดแล้วบาดนี่ดังวือๆเลยบาดนี่
คือนานคักแท้
นี่
โอ
ดังวือๆได้แล้วนี่
้ เฮ็ดงานแล้วครับชาร์จแล้วบาดนี้
ชาร์จแล้วบาดนี่ของจริง
เอาแสดงว่าบ่พังครับพี่น้อง
บ่พัง
บัดได้แท้เป็นอยู่วางนี่เอง
น่า
เป็นหม่อง
นี่ละนี่นะ
ที่แก้นี่ล่ะติ
แม่น
เบิ่งต่อนะครับเบิ่งต่อจักหน่อยเพิ่นสิ ประกอบด้วยบัดนี้
ประกอบได้เนาะบาดนี้เนาะ
ครับเอาเลยครับ
ประกอบยังไงคือเหรอ
แน่ม้างได้ถามว่าประกอบจังไดอีกบัดนี้โอ้ยสร้างเอ้ยสร้าง
สร้าง
อุกอังนำสร้างเด้พี่น้องเอ้ย สร้างถามว่าประกอบจังได๋เนาะบัดนี้ว่าซั่น เอาเบิ่ง
ประกอบยังไงเนาะบาดนี้เนาะ
ตอนประกอบนี่อุกอังอีกแล้วครับ
แล้วมันแน่นอน
เออ
เอา
คนหัวดียังไงมันก็ต้องดี
พูดอ่ะ <laughs> เตรียมประกอบครับบัดนี้
เตรียมประกอบ
ประกอบ อันคนหัวดีอย่าหลงเอาอันลงเด้อ
หัวดียังไงมันก็ต้องดี
ครับ
ดูบัตร
นี่การประกอบครับขั้นตอนการประกอบ
ได้เหรอ
ใส่หยังแหน่บัดนี้ใส่ กระเทียม
ใส่น็อต
ผงชูรส พี่แล้วอีพี่ซ่าๆอยู่อันตะปู
ใส่ละน็อตสองตัวอยู่นี่
น็อตสกรูอยู่พี่แซวๆเอา
เห็นไหม
เบิ่งก่อน ขันตัวใดก่อนถอดตัวใดก่อน จื่อเด้อครับพี่น้อง อันรถอันนี้มีบ่หลายดอกครับอะไรมันมีบ่หลายแล้วก็อุปสรรคกับปัญหาในการใช้งานก็บ่หลายปานใดนะครับ เบิ่งแล้ว
ประหยัดเดียว
ก็สิมี เขาเอิ้นอิหยังนี่ตัวเหลื่อมๆนี่ ตัวเหลื่อมนี่เขาเอิ้นหยังนี่ กล่องแปลงไฟ นี่ล่ะเอ้าภาษาหยังบ่ฮู้ล่ะ แล้วก็มีฟิวส์ตัวหนึ่งเด้ออย่าว่าบ่มีฟิวส์รถนี่นะครับมีฟิวส์
นี่ครับฟิวตัวหนึ่งครับ
นั่นล่ะฟิวส์ตัวหนึ่ง
ฟิวขาด
ครับฟิวส์ปกติให้ตรวจตัวนี้ก่อนนะครับ ให้ตรวจตัวนี้ก่อน ไล่เบิ่งก่อนนะครับไล่ไปตามขั้นตอนมันล่ะนะครับ
ไม่แต่ว่าใครก็ไม่มือเฮา
เพราะว่า ไอ้แบตเตอรี่3ก้อนใหญ่ๆนะครับ3หม้อนะครับ3หม้อ สิเป็นแบตเตอรี่ในการจ่ายไฟ มาให้ ตัวแปลงไฟนะครับ เพื่อไปขับเคลื่อนมอเตอร์นะครับเป็นอีกถอดไปนะครับขับเคลื่อนมอเตอร์ ให้รถแล่นได้ เอานะครับเบิ่งนำกัน ก็เป็นประสบการณ์อันหนึ่งนะครับในการใช้รถไฟฟ้าพี่น้องบ้านเฮาก็ลางเทื่อก็อาจจะมีปัญหา ในการใช้ ถ้าพ้อปัญหาก็เห็นแต่ร้านช่างแหล้วเนาะลุงอ้วนเนาะ
แม่น
ไปร้านช่างให้ช่างเพิ่น วินิจฉัย ให้ช่างผู้ชำนาญการเพิ่นพิจารณา ซ่อม นะครับการซ่อมการแก้ไขก็บางเทื่อก็บ่หลายนะครับแต่เฮาก็ ในความบ่ฮู้นะครับรู้เท่าไม่ถึงการนะครับเฮาอาจจะไป เสียเงินเติมนะครับเสียเงินเติมโดยใช่เหตุบ่ลุง
ครับรู้เท่าบ่ถึงการ
ครับ บัดนี้ผู้เพิ่นซ่อมเพิ่นก็ว่าโลดเด้
แม่นเพิ่นว่าเลยแล้ว
ซ่อม
ว่าเท่าใดก็ได้ให้เพิ่นเด้เพิ่นว่าตัวนั้นตัวนี้เสีย
ครับซ่อมไปฮะ เอาเป็นเองเป็นเองเป็นเองปล่อยเพิ่น สัมภาคนป่วยไปหาหมอเนาะ ให้ยาพารามา2เม็ดก็ว่า1,000ก็ได้จ่าย1,000นะครับบ่ต่างกันนะครับ ที่จริงแล้วก็ได้ก็บ่ว่าก็เป็นวิชาชีพไผมันนะครับในการ เฮ็ด การทำ มาหากิน บ่พันว่ากันดอกนะครับ ก็เป็นเรื่อง ครับเรียบร้อยครับเบิ่งจักบาทเอาลุง ประกอบแล้วครับถอยหลัง เอาเดินหน้า โอเคครับเรียบร้อยครับแล้วนะครับปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันมักกดไลค์ถูกใจกดแชร์เบิ่งแย่งกันครับผมขอบคุณหลายครับจากช่องหนุ่มภูจองอินดี้ครับผมสวัสดีครับ ประกอบแล้วนะครับพี่น้องผมเนาะเอามาให้พี่น้องได้เบิ่ง